กลับมาพบกับพวกเราสองคนในช่วง Trending Now เอิร์ธครับ
Trending Now โกค่ะ
ครับคุณโก
เราก็มาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ด้วยความสดใส
อืม
ร่าเริงเช่นเดิมนะคะ ก็มีคลิปมาฝากกันที่เป็น
อีกเช่นเคย
ใช่ไวรัลหรือว่าเป็นคลิปที่แบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ช่วงนี้ หนาวเนอะเหมือน
อ่ะ
ฝนแบบตกหนัก
ใช่ก็หลายพื้นที่ฝนตก แต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังไม่ได้ประกาศเข้าสู่ฤดูฝน แต่ว่าช่วงนี้แหละก็จะมีฝนพายุฤดูร้อนก็เพิ่งผ่านไปนะคะ
อืม
อาชีพที่มากับหน้าฝน หรือว่าอาหารการกินที่มากับหน้าฝนเนี่ยให้คุณเอิร์ธทายก่อน
ทุเรียนแน่เลย
<laughs> ทุเรียนจริงๆก็ใช่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าทุเรียนแต่มีเด็ดกว่านั้นเป็นอาหารจานเด็ดเลย
เออ คุณบอกใบ้ได้ไหมว่ามันเป็นคาวหรือหวาน หรือผลไม้เออ
เป็นของคาว
ของคาวอ่ะ
อ่ะเป็นสัตว์อะไรอย่างงี้ ที่กำลังโหเป็นกระแสเลยนะตอนนี้อ่ะ
คุณผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยว่า
<laughs>
ของคาวช่วงที่มาเป็นกระแสช่วงนี้อะไร ยำหรือเปล่า กบ
เออ <laughs> เกือบถูกแล้ว จริงๆก็ถูกนะ เพราะว่ากบเขียดหรือว่าอึ่งเนี่ย โดยเฉพาะอึ่งไข่ที่ตอนนี้เนี่ยคะก็เป็นกระแสนิยมกันมาเลยก็มีทั้งแบบดราม่าก็มีแต่แต่ว่าเป็นเรื่องของอาชีพการรับประทานอาหารอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันอ่ะเราพาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
อืมอืม ครับ อืม ครับผม
ที่นั่นนะคะ ขาย อึ่งไข่ราคานี่โอ้โห ยิ่งกว่า อาหารแบบชั้นดีนะโอ้เป็นอาหารบ้านๆเนี่ยแหละ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะ เท่าไหร่คะ ให้ทายก่อนเลย
สี่ร้อยได้ไหม
โอ้จริงๆทะลุเลยนะ เกือบห้าร้อยบางที่นะกิโลกรัมละห้าร้อยบาท จากที่ขายแบบนี้อาจจะอยู่ในตลาดนี่คือ สองถึงสามร้อย นะคะ แต่ว่าถ้าเอาไปต้มเนี่ยเป็นอึ่งไข่เนี่ย
ครับ
ก็คือ พุ่งไปเลย สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ตามปกติแล้วราคาในปีอื่นๆเนี่ยก็จะมีราคาค่อนข้างสูงเลย
ครับ
ก็ชาวบ้านก็มาวางขายแบบนี้แหละ ได้รับความนิยมนะคะ เห็นแบบนี้
อืม
ก็เป็นอึ่งตัวเล็กๆ เป็นอึ่งไข่
แล้วเขาเอาไปทำอะไรนะครับคุณโกต้มเหรอ
ส่วนใหญ่ก็ต้มแล้วก็ กินได้ก็จิ้มน้ำพริก แต่จริงคุณเอิร์ธเคยกินไหม
ไม่เคยได้ได้ข่าวว่า
ยังยังไม่เคยใช่ไหม
ทีมงานของเราเนี่ยมีคนเคย
ใช่ทีมงานของเราเคยกินอึ่งไข่ด้วยบอก
อ่า เขาว่ารสเหมือนอะไรนะครับเหมือนอะไรนะ
บอกอร่อย เหมือนตับไหมอ่ะไม่รู้ไม่เคยไม่เคยกินท
เหมือนตับโอ้โหแสดงว่ามันต้องมันมากเลยนะ
ี <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากลองชิมเหมือนกันนะคะ
อืม
อาหารรสเด็ดแบบบ้านๆแบบนี้แล้วหาทานได้ยากด้วยนะ
ใช่ ช่วงนี้มันราคาดีด้วยอย่างที่คุณโกะว่าใช่ไหม
อืม จริงๆนอกจากจะต้มแล้วอ่ะก็ยังสามารถทำอย่างอื่นได้ก็คือพวกไปยำใส่สมุนไพรต่างๆ
อืม ยำอ่า
หรือว่าจะรับประทานได้ทั้งตัวเลย เขาบอกว่าอร่อย แต่ก็ไม่รู้อร่อยยังไงนะคะ เราก็ต้องไปชิมที่ จริงๆแบบเอออุทัยธานีไงอันนี้
อุทัย ใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆแล้วภาคเหนือภาคอีสานเขาก็มีเหมือนกัน
เขาก็มีเนาะ
อืม ก็ลองดูนะคะ
ก็น่ารักเนาะแต่ว่า
น่ารัก
มองอีกมุมเขาก็
กล้ากล้ากล้ากินไหม
เออเป็นอาหารด้วยใช่ไหมเออ
เออ ใช่ บางคนอาจจะแบบกล้ากิน บางคนอาจจะไม่กล้ากิน แต่จริงๆมัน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 ขึ้นอยู่ที่บุคคลนั้นผู้บริโภคหรือว่าสไตล์ของแต่ละคนนะคะ
อืม
เราก็ไม่ดราม่ากันเรื่องนี้เนาะก็ตามวิ่ถีของชาวบ้าน
ใช
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็กินอยู่แล้ว เคยกินอยู่แล้ว บางคนก็บอกอร่อย บางคนก็บอกเออไม่กล้ากินอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ
อืม ยังไงก็รักษาความสะอาดกันด้วยเวลาทาน
อื
อาจจะต้องปรุงสุกหรือไม่ก็ล้างให้สะอาดเพราะว่าอึ่งมันก็จะอยู่ตามแบบพื้นดินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ม <chuckles> ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าลิ้มลองในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ
จัดปะ
อ่ะ
มา
ต่อกันด้วย
คลิปต่อไป ช่วงนี้ยังไม่พ้นฝนตกคุณโกะ
ค่ะ
คลิปที่สองเนี่ยผมจะพาไปดูความรุนแรงของน้ำป่า มันไหลลงมาจากภูเขาคุณผู้ชม
อืม
แต่ มันแปลกยังไงไปดูคลิปกันเลยครับ คุณดู น้ำมันเป็นสีอะไรคุณ
โอ้ เชี่ยวด้วย แล้วก็น้ำเป็นสีดำ
ใช่ สีดำเนี่ยครับ
อืม นี่ประเทศไทยหรือเปล่าคะอันนี้
ประเทศไทยอยู่ที่น้ำตกถ้ำธารลอดจังหวัดกาญจนบุรีคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นคลิปที่น้ำเนี่ยครับไหลลงจากภูเขาเป็นสีดำแล้วไหลเชี่ยวด้วยคุณโกะ
ประเทศไทยเนาะ โอ
อื้ มดูอันตรายนะเป็นน้ำตกนะตรงนั้นน่ะ
ใช่ ๆ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้ถ้าไปเที่ยวน้ำตกหรือว่าเข้าป่าศึกษาธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคุณโกะรู้ไหมว่าทำไมน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันถึงเป็นสีดำ
อ
รู้ไหมื
ม
ถ้าไม่รู้ผมจะเฉลย
อ้อ โอเค เฉลยเลยค่ะ <laughs>
อ่ะจัดไป <laughs> เพราะอะไรน้ำป่าเนี่ยครับมันเกิดจากน้ำป่าที่ไฟไหม้เนี่ยชะเอาเศษขี้เถ้า
อ๋อ
ลงมาครั้งแรก
ก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ช่วงหน้าแล้งก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน
ใช่
หรือว่าช่วงที่ฝนตกเยอะ ๆ เนี่ยมันก็จะเป็นไฟไหม้ป่าปัญหาหมอกควันไฟป่า
ไฟไหม้ ป่าถูก ใช่
ก็เลยเป็นการชะล้างอ๋อก็เลยเป็นสีดำแบบนี้
ถูกต้อง
อืม
อืม ก็น่ากลัวเนอะ
เออใช
ใครจะไปเที่ยวไหนช่วงนี้ก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันด้วย
่ ก็ต้อง ระวังกันด้วยนะคะ
Okay. ถูกต้องครับ
แต่ แต่ว่าในคลิปก็คือถ่ายไกล ๆ นะ เราเห็นก็คำนึงถึงความปลอดภัยอยู่อืม
อืม
ก็เอามาฝากกัน
ไม่เราเราเห็นเนี่ยเรายังรู้สึกกลัวเลยนะเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากแล้วมันมีสีดำเราก็ไม่รู้ว่ามันสะอาดสกปรกแค่ไหน
อืมอืม ใช่ๆ
จะไปเที่ยวเดินทางไปไหนมาไหนก็ เช็คสภาพแวดล้อมแล้วก็ดูแลความปลอดภัยรักษา safety ของตัวเองกันด้วยเนาะ
อืม เมื่อสักครู่นี้พูดถึงผลไม้ที่อยู่ในช่วงนี้ก็คือทุเรียนนั่นเอง
นะ ดิวเรียนนี่เอง
เออใช่ ก็คือตอนที่ทัวร์นกขมิ้นได้ไปชิมทุเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรีมาเหมือนกัน
อ่าเป็นไงมั่ง
ทุเรียนทองผาภูมิหูอร่อยมาก
เอ้ยมีมีมาฝากไหม
อร่อยแบบจริงๆ <laughs> ไม่มี
เอ้า
ครั้งหน้าครั้งหน้า
คุณ
ครั้งหน้าเดี๋ยวไปเอามาฝากเลย
คุณอร่อยคนเดียวได้ไงนะ
หุยอร่อยเป็นผลไม้ จี ไอ เป็นแบบผลไม้ที่เอ่อขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ
อ่า
ซึ่งแบบอร่อยมากๆใครอยากคุณผู้ชมไปหารับประทาน
ครับ
แต่จริงๆอ่ะผลไม้ไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคไหนนะคะ
อ่า
ภาคตะวันตกภาคตะวันออก
อืม
ก็อร่อยไม่แพ้กันก็จะมีความแตกต่างแต่ละแต่แต่ละภาคอ่ะมันจะมีความพิเศษอ่ะ
ครับ อ่ามีเอกลักษณ์
แตกต่างกันเออเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันก็ไปชิมได้ทุกภาคเลยนะคะ
ใช่ไหม อ่า
อ่ะพอพูดเรื่องทุเรียนเรามีคลิปคลิปหนึ่ง
มีช้อนส้อมไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อนไปดูคลิปนี้ก่อน
อ่าไปดูคลิปก่อนเดี๋ยว
คือ น่ารักมากๆด้วยอ่ะ
ปะ ชมกันอุ๊ยนี่มัน
<laughs>
น้องเหมียวนี่
ที่อยู่ในมือของเจ้าของคลิปเนี่ยที่ถ่ายไว้อะ
อ่า
เป็นทุเรียน
ทุเรียน
ใช่แล้ว โอ้โห น้องแบบสายห้น้า
โอ แปลว่าอะไรนี่
น่าจะไม่ชอบทุเรียนไหม
อืม เดี๋ยวผมพากให้ฟังเขาบอกว่า
ไม่ชอบอ่ะยังไงยังไงก็ไม่ชอบใช่ไหมอ่ะ
โอ้ย น้องเหม็นนุชอย่ายื่นให้แบบนี้สิถ้าน้องพูดได้ก็คงพูดอย่างนี้
ขอเป็นเสียงแมวได้ปะ
เฮ้ยไม่ใช่คุณ
<laughs>
แหมผมก็ทำให้ผม
เออ เพราะบอกว่าคลิปนี้มันน่าเอ็นดูนะ ถ้าน้องไม่ชอบอ่ะ เราทานเองดีกว่าสงสารน้องได้กลิ่นน่าจะเวียนหัวนะดูสายหัวเอ้แต่บางคนก็คือถ้าไม่ชอบทุเรียนก็คือไม่ชอบจริงนะอาจจะแบบกลิ่นหรือว่ารสชาติอาจจะไม่ถูกปาก
เออ นะ ใช่ ไม่ชอบจริงๆใช่ ใช่มันมีความเฉพาะตัวมากคุณโกะก่ลิ่นทุเรียนเนี่ยไอคน
อ่า ใช อืม
ชอบก็หอมไปเลยคนไม่ชอบคุณโกะเห็นไหมเวลาขึ้นเครื่องบิน
อ่า
ขึ้นรถโดยสารสาธารณะเออเขาห้ามเขาห้ามระวังด้วยนะคุณผู้ชมเวลาจะเอาไปไหน
เขาห้ามนะเขาห้ามอืมอืมอืม ต้องระวังนะเพราะว่ามันคือเป็นผลไม้ที่มีกลิ่นแรง
เออแรง
ด้วยแล้วก็
ใช่ใช่
อย่างเป็นหนามเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เออ
ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะแต่ว่าน้องแมวเมื่อกี้ก็คือไม่ชอบ
ดูท่าทางจะไม่ชอบแต่ถ้าถามเราสองคนนี้
รู้ <laughs> ไม่ชอบอะ เอาไม่ชอบ
ได้
ดมดมเลยนะ
ยื่นมาให้นะ
ดมเลย เออเดี๋ยวเรากินแทนได้ไหมอะอยากมาเลย
<laughs> ได้ แต่ต้องบอกว่าทุเรียนเนี่ยคุณกบก็เป็นอีกผลไม้หนึ่งนะคุณผู้ชมที่เรียกว่าทำให้ประเทศเราเนี่ยโด่งดัง
อืม อ่าใช
มีชาวต่างชาติยิ่งโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ย
่ อืมชื่นชอบเนาะ
มาอุดหนุนทุเรียนเออใช่
เอออุดหนุนเยอะ
ทำให้ สินค้าทุเรียนเนี่ยกลายเป็นสินค้าส่งออกแปรรูปสร้างมูลค่าให้กับเศรษฐกิจไทยมากมาย
อืม และตอนนี้นะคะรัฐบาลก็พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องของทุเรียนก็อย่างที่บอกไปช่วงนี้เลยเป็นหน้าของทุเรียนเลยแล้วยิ่งมีการส่งเสริมมันก็จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย
อืม ครับ อืม อ่า ใช่
ด้วยนะคะในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราก็ไปอุดหนุนกันได้เนาะอืม
ครับ ทุเรียน ในอนาคตอาจจะเห็นซอฟต์พาวเวอร์ทุเรียน นะ
อืมใช่คุณชอบกินไหมทุเรียน
ผมเหรอผมก็คือชอบนะเออเออชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบมากมีก็กินคุณโกะไม่มีก็ไม่เป็นไรเออ
ได้ อ๋อ ไม่ได้เป็นแบบ lover ที่แบบตามหาทุกทุกที่เนี่ยชอบ
อืม คุณชอบไหม อืม lover เลย ต้องตามหา
<laughs> ต้องตามหาอ่ะเดี๋ยวเอ
durian lover
อ นี่นี่นี่คุณ
ครับ
คุณนพคุณการเขาไปจันทบุรีมานะ
ฝากบอกคุณนพคุณการด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้อยู่
เออ <laughs> เออ บอกบอกตรงนี้เลยผ่านเลย
อย่าลืม
ทุเรียนมาฝากด้วยทุเรียนเมืองจันทร์เห็นว่าไปจันทบุรีเออไปไปถ่ายรายการนะคะก็ถ้ามีทุเรียนมาฝากพวกเราสองคนก็ดีนะคะรวมถึงทีมงานด้วย
ถูกต้อง อืม ใช
<laughs> เราพูดขนาดนี้แล้วคุณนพคุณการฟังอยู่หรือเปล่าเออ
่ ฝากคุณผู้ชมด้วยเนาะ
<laughs> คุณผู้ชมด้วย
สัก สิบห้าโลยี่สิบโลอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ อ่ะแล้ววันนี้ก็พอกรุบกริบเนาะเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เรานำมาเสนอนะคะก็พบกับพวกเราได้นะคะในรายการ
ใช่
Thailand Connect ค่ะทุกวันนะคะจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะโอ้เอ้ยไม่ได้เจอเลยอ่ะเสียใจอ่ะ
ครับ อืม นะจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเป็นต้นไปครับคุณผู้ชม
<laughs> ครับ ค่ะก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะวีคหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับผม ครับบ๊ายบาย